รู้ได้ไงวะ
เฮ้ยใครวะใครเข้ามาวะ
รู้ว่าดิ ลี่ซังไงล่ะ
ไอ้เชี่ยลี่ ลี่ ไอ้เหี้ย
คิดถึงจังเลย
กูคิดถึงการยิงกับเรเดียนว่ะ
อ้าวไม่ใช่
เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัส
เฮีย
อยากเห็นคนซื้อ Vandal ตาสองอีกจัง
ไอ้เหี้ยวิ่งถ่าย
Number one of Vandal ตาสอง
เออ เฮีย
เฮ้ยบางครั้งก็แฟนทอม
แต่ว่าดิ
ใช่เหรอ
แต่ส่วนใหญ่เป็นแวนดอล
ข้างบนมีเปล่าวะ
มี
มีก็เฮียแล้ว เฮ้ยมาเลยได้ปะมาเลยได้ปะมา
เดี๋ยวจะอันติเข้าได้อันติเปิดไซด์ได้
กูหัวแตก
มันอยู่ไหนบ้างไอ้บิง
อยู่ตรงเนี่ยไกลๆตัวนึงเพื่อนน่าจะได้แหละ
ใกล้มีปะ
เฮ้ยใกล้ใกล้ใกล้หลังวอ
โอเค
เฮ้ย yellow สองตัว ตัวเดียวละ
โอ้โห
โอ้เพื่อนเอาหมด
เอาไปว่ะ
ไม่โหดจัง
ตัวท้ายไม่รู้นะโอ้โห
เอ้ย
โอ้โหโหดจัง
คมมาก
อย่างคม
คม
อือหือ
เอ้ยฟ้าเราก็โหดอยู่นี่น่ะ6-0แล้วอ่ะ
ก็เศษแล้วก็
มันก็ไม่เท่าไหร่มันก็ easy อยู่นะ
ฝั่งนู้นมันอาจจะไม่ได้เจอโกก็ได้มันอาจจะแบบ
เออ ไอเดี๋ยว
โอ้โหมันง่าย
แค่แบบอันเนี้ย
ต้องไปดูแลฝั่งนู้นเออเดี๋ยวต้องไปดูแลฝั่งนู้น
เออ
ตอนจบ
มันแค่ silver แน่กูว่า
จริงมันง่ายเกินนะเพื่อน
เหี้ย
เออดิ
ใช่มันแบบ
ปกติกูโดนหัวคมกว่านี้
โอ้แสดงว่าที่ขึ้นแพทไปนี่คือเจอทีมง่ายใช่ปะ
โอ้โห
เออ
มึงหมิ่นเหรอเฮ้ย
ใช่ปะ
เหมือนได้ปลดปล่อยไหม
เออเอา
เอาเงียบเลย
สวย
หายไม่เป็นไร
อะอะไรใครเรียกปะหรืออะไรนะ
ไม่
เปล่าไม่มีอะไร
เออไม่มีอะไรเกิดขึ้นเว้ยลืม
ไม่อะไรดีครับ ลืมได้ลืม
ไม่คือมัน ไม่ได้ว่างตอนนี้
เฮ้ย
อ้าว
เอา
ไอรี่ request อะไรมาวะเพื่อน
เอา
ของเขาตี้ไง
ก็ตีมันครบ5แล้วอ่ะมึงจะไปอัดที่ไหนอ่ะ
เอ้าครบห้าแล้วเหรอ
เออไม่รู้ว่าตาหน้าจะมีใครออกหรือว่าจะเลิกเล่นกัน
น้องน้องบอกจะเลิกเล่น
น้องน้องเขาออกน้องเขาออก
อ๋อคอยลงใจเอ้ยแต่ฟ้าต้องไปคุยกับ
เป็นโลเป็นเด็ก
เออ
Family ไม่ใช่เหรอ
ต้องไปเจรจาเออใช่
เออ ก็อาจจะ 4คน
เอ้ยบิวเกตเป็นไงบ้าง
C บวก3ตัวมั้ง
เชโด
เชดโดเฮียอะไรอ่ะเฮียโคตรเฮีย
ธรรมดาใช่ไหม
อย่างเราก็2.5เลย
อุ้ยโหผมไอ้นี่ไปหน่อยวะ
เฮ้ย ไม่ใช่ออกอย่าออกขอร้องขอร้องอยู่เป็นเพื่อนกูขอร้อง
กูยืนเช็คอยู่
40 40ตัวเนี้ยมึงตดใส่ก็ตายแล้ว
ขอร้อง ประตูน <laughs> เออยงโย่ไปยงโย่ไป
ไอ้บิงแฟดดิแฟดดิแฟดดิ
ยงโย่ไปเพื่อนยงโย่ไป เออยงโย่ไป
ไอ้ฟิวปาดดิฟิว
โอ้
อืม
สวยเพื่อนทำดีมากโอ้เกือบไม่ไหวอ่ะแต่แก
เอ อย่อย่อย่อ
เอ้า ไอ้เหี้ยลืมวิ่งหนีเฮ้ยดีใจอยู่
ตายตายสอง
โอ้โห
เฮีย
ไอ้
จังจนเลยดรอปให้กูหน่อย
โอ้คนมันเหลือๆว่าบิงเอาไปเพื่อน
อ้าวบิวเกตมึงออกแค่สามตัวอยู่เหรอ
ตอนนี้3อ่ะใช่
ไม่อีกตัวหนึ่งติด X ก็เลยไม่ออก
บิงไลฟ์ให้รีดูดิ
ยังไม่ได้ไปดูเพิ่ม
<laughs> ไม่ใช่
มึง
อ่ะไลค์ให้ชมหน่อย
เออเอาให้รีบไปดู
ให้มึงรู้ว่าแบบโลกของโกมันโหดแค่ไหนพี่
เออ
เฮ้ย
นี่ลี่เพื่อนใน Discord ชื่อฟ้านี่
อยู่ตั้งแพทนะเว้ย
ใช่โหดมากคนนี้
เออแพทแท้เนี่ย
เป็นหนึ่งในความหวังของผู้หญิง
เลดอยู่ขวาเลดอยู่ขวา
เออ เออเลสน่าจะเยอะเดี๋ยวกุนติเดี๋ยวกุนติ
เลดอยู่ขวา
อันติให้ออก
มีตัวดันตัวจากเอ
เฮ้ยฟิวมึงรักกูเหรอ
เอา แล้ว เอ้ย
มึงจะมาอัดกับกูทำส้นตีน
ก็จานติเปิดข้างไงเพื่อนรัก
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอ้ย
กูไม่เห็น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 
น้ำลายเต็มหน้าจอกูเลยไอ้เหี้ย
ไอ
ไปด้วยกูไม่ร้องไห้
อุ้ยไวเปอร์มันคมจังอะ
ไวเปอร์มันครบเลย
ไวเปอร์มันก็ไม่เท่าไหร่หรอกไอ้เหี้ย
เฮียมาเฮีย
ไวเปอร์เราอะ
รอเจอ รอเจอกูอีสัตว์ไวเปอร์มันอะ
คมเหมือนกัน
ไม่เป็นไรเรามีความหวังอยู่
อ้าว
เอาไวเปอร์ในไซไวเปอร์ในไซ
ฟ้าเด็กมอเราปะ
เฮ้ยลาดบัง
ใช่ใช่ใช่
กูกด
ลาดบัง 100%
ฮะ
ฟ้าเด็กบอลอ
ก็ กูว่ากูโกรธกดไวเปอร์ละเหี้ยแม่งคมใส่กู อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
กูดูอะไรอยู่
อุ้ยอย่างคม
มึงดูแชมเบอร์ฝั่งเราดิ
เออดิ เหลืออะไรอ่ะ
คมฟ้า
ชิด
ขวาขวาอีก
คม
เฮ้ย
ฮิวฮิวฟ้าฮิวตัวเองฮิวตัวเอง
ซื้อเวลาไว้ฟ้าขอ3 วัน 3 วันอุ้ยโอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
โอ้รุด
บีบี
โอ้เหลือตัวโง่ด้วยโอ้ยไม่ใช่โทษ
เฮ้ยเอาวะ
เฮ้ย
<laughs>
น่าจะเดินซีทีนะ
สวยเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
ไม่มีสกิน
ลูกกลมลูกอย่างกลมอ่ะดูดิ
เออว่ะ เห็น
ลูกอย่างกลมอ่ะ
เห็นตรงไหนก็บอกกันตรงๆเออ
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ย
สวย
เฮ้ยนี่ขนาดมือไม่ขึ้นนะเนี่ย
โอ้ my god
นี่ขนาดมือไม่ขึ้นนะเนี่ยโหบิง
โอ้
ถ้ามือขึ้น
ไอ้เหี้ยนี่มือไม่ขึ้นนะเนี่ยไอ้เหี้ยมือขึ้นไอ้สัตว์ยิงฉับตะกี้แบบสามตัวทะลุอะ
เฮ้ยกูงงจอดนั้นจริง
ชี้
เหี้ย อันนี้เอาจริงแล้วปะเนี่ย
โอดจริง
เนี่ย
เนี่ย80เลยเหรอวะ
เฮ้ยธรรมดา พลังของ family
โอ้ ยโหดจัง
เฮ้ยบอกมาดิ why so easy
เฮ้ยเดี๋ยวพวกมึงรอดูบทกู
ไม่ไม่มึงอะไม่ทำวะไอ้เหี้ยการนะสัส
มามา มามามา
ควย
โอ้โหยิงไม่โดนเหรอเต็มตัว
มาหลอก มาหลอกซื้อขายกูแล้ว
สองตัวอีกแล้ว
เลยนะไอ้เหี้ย
เออ
สองตัวตลอด
มึงหลอกซื้อขายกูแล้วอะเหี้ยกูรับไม่ได้วะ
มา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 
แล้วมึงไปยิงมันได้ตายวะเมื่อกี้ หมาเห่าหน่อย
ไอ้บิงพิษกู
โอ้
ไปไปไป
อ้าวพิษมึงเหรอ
พิษกูอะดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายละ
เฮ้ย
อุ้ยกูโดนไวเปอร์อีกแล้วอะ
เฮ้ยเราชนะเว้ยเฮ้ยฟ้าเอ้ยอ้าว
ใช่แล้ว
โห
เบอร์ขอโทษแฟงแฟงตัว
สวยแล้วสวยแล้ว โล
เจ็ดแฟงเจ็ดแฟงเจ็ดแฟง
กูโดนไวเปอร์อีกแล้วไวเปอร์มันดิฟอะ
เฮ้ยระวังหลังนะระวังหลังไอ้ฟิวหลังเข้า
ไอฟิวแอบไว้
เฮ้ยหลังสองเลยนี่
ไอฟิวหลังมึงฟิว
หลังสองหลังสอง สวย เจ็บเจ็บตัวนี้
มันจะเอากูไอ้ยี่มันจะเอากูให้ได้
เฮ้ยฟิวแอบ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  อุ้ยไอ้เหี้ย เปิดเลยเปิดเลย
เอ้า
อุ้ย
ฮะ
อ๋อ
ไอ้เหี้ย
อะไรวะ
เฮ้ยมันจะเอากูให้ได้เมื่อกี้ มึงเห็นเลือดกูใช่ไหมมันจะเอากูให้ได้
เฮีย จะได้เลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กู
ฟิว
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูโคตรลน
ไม่ทำไมมันขึ้นว่าตกตายวะมันไม่ได้โดนนี้ระเบิดน้อยหน่าผมด้วยเว้ย
มันตกตายเว้ย
เออดิม
มันตกมัน up ดาวขึ้นไปัแล้วมันไม่ได้กด
น
spacebar ไอ้เหี้ย
ใช่มันไม่ได้กด spacebar ค้าง
drop ให้หน่อย drop ให้หน่อยคนหนึ่ง
เอา
drop ให้หน่อย drop
drop ให้หน่อยเหรอเอาไป
ครับครับครับ
กู drop ไปแล้ว
เว้ย
อันนี้
ทำไมมึงไม่
มึงอย่ามาแย่งที่เพื่อน
เอา
กดใช้เงินวะ
นะกู
เชี่ยแต่เมื่อกี้กู
จะโดอันติเข้าไปแล้ว
ไปเลย
ไอ้โยรุโยรุ
โอว่า
เฮ้ยล็อกทอมมิดหน่อยดิทอมมิดทอมมิดทอมมิด
แฟดสองลูก
โยรุ
ทอมมิดทอมมิดทอมมิด
โยรุโยรุโอ้โห
โอ๊ยตายตาย
กันโหดจังอ่ะ
หลัง
สวยสวยสวยเทสวย
เจ็ดอยู่กลาง เฮียกูทิ้งภาระให้เพื่อนก่อน เฮ้ยโอ้โหเขาอุตส่าห์ติดกำแพง
อยู่ไหนบ้างอะบิง
อยู่มิด
สองตัวเลยเหรอ
มิดแตกหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งไม่รู้ละตัวนี้ไม่รู้เลย
เฮ้ยเศษอุ้ยสวยเพื่อน
โอ้โหวางเป้าคมคมครับ
เฮีย เฮีย
ชอบป้าลาดูดูอ่ะ
ตื่นเต้นชะมัด หัวใจกูจะวาย
เหี้ย มันสู้
เอาไปเพื่อน
นั่นนะเพื่อนเพื่อนที่นุ่มนวล บิงชื่อบิงเรียกดิชื่อบิง บิงบิงโกบิงโก
ขิง
เรียกไอบิงเลยเรียกไอบิง
ขิง ไอบิง
ไอ้บิงเงี้ยเด้อ
โอ้โห
เฮีย
มันไม่ไหววะ อุ้ย
อัลติเมท
อุ้ยไอ้บิง toxic มันคนไทยหรือเปล่าเฮียมัน ping เป็นร้อยเลย
เดี๋ยวกู ultimate นะ ultimate เอเลี่ยน
เนี่ยโยรู้โง่
ไอ้สัส
ไอ้ฟิลอย่าเพิ่งเปิดนะ
ข้างหลังมา
ไอ้เหี้ยมันเด้งหมดเลย
ไม่ขาวค่ะ สวย ผมเพื่อนกลัวไปสอง
อุ้ยโอ้โหไม่น่าจะโผล่กับตัวนี้ว่ะ
เฮ้ย
ไอ้มิดเลดนะ
อย่ายิงกูยิงกู
ดับเบิลดอ
ไอ้เจ็ดหลังเจ็ดหลังเจ็ดหลังเพื่อน เจ็ดหลังเจ็ดหลัง
อ๋อ
ยัดหลังนะ
ใช่ใช่ใช่ เจ็ดหลังเจ็ดหลังละ เออ
โอ้คมจังอ่ะ
เฮ้ย
ข้อมูลคือสิ่งสำคัญเพื่อน
โอ้โหไอสัตว์เจ็ดหลังแต่ข้างหน้ามีอีกสอง
ไอ้เหี้ย กูหมุนเมาส์ตั้งนานกูโดนเจ็ดข้างหลังยิงอ่ะ
โอ้โหรีปอร์
แต่กูพอใจมากที่กูฆ่าไวเปอร์ได้เพราะกูมันยิงกูไปสามตัวไอ้สัส
อย่าเด้อเขาเรียกว่าเปรียบเทียบอะ
แล้วกูตายเฮียอะไรเจ็ดตัว
ไอ้เหี้ยแต่กูกลัวว่าเราจะกันไม่มีประสิทธิภาพอะดิ
โอ้ไม่ใช่กูเหอะไวเปอร์กูอะแม่งยิ่งกว่าซุปเปอร์บัส
เอ้ย เฮ้ยเอาวะ
เฮีย ซุปเปอร์บัตคือใครวะ
อย่าเด้อ เอาวะ
เอ็นนั่นไงแผนของมูรินโญ่อะอันแผนรถบัสแผนตั้งรับ
ไม่พอดี
อ๋อ
อย่างกับโรนัลโดมัน get out my way อะ
โหคม
หิวหน่อยหิวหน่อย ฮิวฮิวฮิว
ทีมเราไม่มีเศษ
โล
ทีมเราไม่มีเศษ
โล ปาโล
ทีมเราไม่มีเศษนะรู้ป่ะ
ฟ้ากูเดินไกลแล้ว
ทีมเราไม่มีเศษรู้ป่ะ
ไม่อุ้ย
ไม่มีสกาย
ซ้ายซ้าย
หัวโยก
ขวา
อีกตัวไหนอ่ะ
ไม่รู้ว่าคิวจอยแม่งชอบแคมป์อยู่เอง
เฮ้ยมึงว่าเปล่าอ๋อนี่บี แล้วไปเฮ้ยเสียง
กูยิงไอ้สัตว์
เอาเหรอแล้วไป
โอ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่น่าใช่เสียงมึงนะ นี่ไง
เฮ้ย
โอ้ยกูจะแถบหัวซะหน่อย
เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยฟิลหยุดไว้ก่อน
ไอ้กระจอกไอ้ โง่ไอ้โง่ บอกเสียงมึง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยบอกเสียงมึง
ขอโทษได้ปะล่ะ
เฮ้ยได้อยู่แล้วเพื่อนเหี้ย
เอาทุกช็อต
เหี้ย
เอ้ยคมจังอะ
โอ๊ ย
ไมโกมันนิ่มจังวะ
ไม่เอา
ไม่
ไม่นะ
มัน silver เฉยๆไง
ฟ้าคงต้องไปแล้วสินะ
ใช่เหรอวะ
ไม่
โอ้
ไม่มันบอกว่า
โอ้โหร้องไห้ซะด้วย
เนาะ
ร้องไห้อีกแล้วร้องไห้ อุ๊ย
เหี้ย
มันบอกแบบมัน
ไอ้เหี้ย
ยี่นี่ใส่ทุกคน
เจอหน้ากันปีเดียวสนิทแล้วดิ
อ่ะ
กูใส่หมดกูเลือดร้อนมาก
ใช่ไหม ไม่เจอหน้ากันนี่สนิทกันแล้วดิใช่ไหม
เออ
ด่ายับเลยด่าได้ทุกตัว ไอ้บิงมันก็เลือดร้อนเกินนะ
เฮ้ย บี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 ขอร้องล่ะมาช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ไอ้บิงขึ้นกับกู
มาแล้วมาแล้ว
ใจเย็นพ่อหนุ่ม
อย่าโลกอย่าโลก
เฮ้ย
อย่าโลก
มันอยู่บ้านหมอกเปล่าวะ
บ้านหมอกคือเหี้ยอะไรวะ
หมอกไวเปอร์บังไง
อ๋อบ้านหมอก
แล้วใครบอกบีสัตว์
ไอ้เหี้ยนี่ไงไอ้เหี้ยที่อยู่บีเนี่ย
ก็หมอกไวเปอร์มันบังอ่ะ
ขอแล้วขอแล้วแพน้
โอ
ขอโทษได้เปล่า
แทนแล้วเหรอ
เฮ้ยขอโทษครับ นกติด90คิวจอย
โอ้อยากได้คนตายไม่อยากได้คนโล โอ
เฮ้ยโล้มากโลมาก
ยไม่ใช่เพื่อนเราไม่ใช่เพื่อนเรา บน
ดับเบิลดอตายละ เฮ้ยฟิวเอาหน่อยโลมาก
เฮ้ย
นี่
ฟิวมันทำได้ว่ะ
เฮ้ยฟิวไม่ต้องกู้ป่ะล่ะ
<laughs> กู้ไม่ เอ้ยกดเจ็ดไปดิกดเจ็ดไปดิกดเจ็ดไปดิ Y E S yes กูต่อแม่งเลย กูต่อแม่งเลย
ลีลา
yes
ใช้ได้ วิน
อีซี่ลา
ก็เยสไปดีใช่ไหมอีกตาก็อีกตาใช่ไหมอีกตาก็อีกต
แย่
เออ13-0
า
ไอ้เหี้ย
เออ